กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะสายพันธุ์อึดนะคะ หลายท่านมองหารุ่นนี้ไปใช้นะคะ เพราะเขาว่าอึดถึกทนทานค่ะ เป็นรถกระบะ Isuzu TFR SLX รถกระบะปี 96 นะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ ขับขี่ได้ใช้งานได้วิ่งได้ปกตินะคะ เครื่องดีคัสซีสวยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในก็ดูสวยสะอาด แอร์เย็นค่ะ ภาษีพรบปี 69 นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power 79,000 บาท สนใจนัดดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ โทรคุยสอบถามหรือต้องการเจรจาต่อรองนะคะ โทรติดต่อโดยตรงด้วยตนเองนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแค่แนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ